เฮ้ยสวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนะครับ cast เกมกับผม Nakgamer กับเกม Pokemon X นะฮะ ใน part ที่แล้วนะฮะเรายังไม่ได้เข้าไปในปราสาทหลังนี้กันเพราะฉะนั้นเราจะเข้ามาในปราสาทหลังนี้กันและเราพบกับชอนน่านั่นเอง Hi Sunny สวัสดี ว่ายังไงจ๊ะ ฉันกำลังถามว่า สองผู้มาเยือนที่ Chernobyl Castle นี้มาทำไม ฉันจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายแล้วพวกเรายุ่งกันมากเลยแล้วที่ปราสาทแห่งนี้ชอโทนี่แปลว่าอะไร You will as a minor house of noble family เป็นคนที่อยู่ใน ครอบครัวหลังนี้เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็มีความเป็น noble เหมือนกับเป็นกษัตริย์ king อะไรอย่างงี้นะฮะ It may be little run มันก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดหน่อยนะ เพราะงั้น ในประวัติศาสตร์ของที่แห่งนี้นะฮะ ในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเจ้าของปราสาทหลังนี้นั้นได้มอบสิ่งของมากมายให้กับผู้คน แล้วก็พวกเขาก็ต่างที่จะ อะไร พวกเขาก็เลยรู้สึกว่างเปล่าในที่สุดแล้ว แค่นี้เหรอ เฮ้นายเธอไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ Mega Evolution เลยนี่นา นั่นแหละ What in the world อะไรนะ Mega Evolution นี่คืออะไร What the heck is this? เฮ้เธอเป็นใครนะ ท่านครับ มันกลับมาอีกแล้ว Is the time มันถึงเวลาแล้วไงวะ โหน่าสิ ไม่มีอะไรที่ อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ในตอนนี้แล้วล่ะ ฉันต้องไปที่เล้า7ก่อน เพราะงั้น ฉันฝากอะไรเนี่ย อ๋อ เพราะงั้น อ๋อ ให้เธอใช้เวลาเดินรอบๆไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม เราอยู่กับชอนน่านะฮะ ฉันอยากรู้เลยว่าเมื่อนั่นคือหมายถึงอะไรนะ ทำไมเราไม่ลองไปที่เล้า7กันดูล่ะ เธอพูดถึงฉันเหรอ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็น display ที่สวยงามมาก แล้วในนี้มีอะไรบ้าง ฉันขอทดสอบดูก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างนะ ปราสาทแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะโล่ง แล้วก็มีชั้น2 เราจะขึ้นไปชั้น2กันนะฮะ ชั้น2ดูเหมือนกับจะมีโปเกบอลให้เราเก็บฟรีนะฮะ ขอบคุณครับผม เราได้ Escape Rope ไว้หนียามฉุกเฉินนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้นะฮะ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้สิ ก็ลองเข้าไปทางนี้กันดูนะ มันน่าจะเข้าไปได้นะ ทุกคนว่าเข้าไปได้ไหม โอ้ยมันเตียงแสนน่ารักจังเลย ผมอยากจะลองไปนอนดู คุณหนูลองนอนสิ นอน นอน ไม่นอนหรอ เสียใจจัง นั่งได้ไหม ไม่เอา โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เรากลับไปเลยดีกว่า ที่ผมต้องทำเสียงเงียบๆนี่เพราะว่านี่เป็นเวลาประมาณดึกแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะรบกวนห้องข้างๆ ซึ่งก็ นั่นแหละนะ ก็ขอโทษจริงๆ ถ้าเกิดอะไรมันผิดพลาดนิดหน่อยนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายด้วย หลังผมยังไม่หายย่อหายดอกเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปเล้า7กันดีกว่า ตามมาชอน่า แล้วว่าแต่เล้า7มันไปทางไหนเนี่ย ผมว่าน่าจะมาทางนี้นะ นั่นไงจริงด้วย เราเจ็ด ทางนี้แหละมั้ง นี่อะไรเนี่ย นี่ทางให้ผมเลือกเยอะเลย สวัสดี เฮ้ คุณ ทางนี้สิทางนี้ อะไรเหรอ เธอน่ะ ฉันเข้าแล้วว่า เป็นคำขอ เป็นคำขอที่ไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าอยากให้เธอช่วยดูแลเจ้าทุ่งเบอร์รี่นั่นหน่อยสิ พวกเบอร์รี่นั้นเป็นสิ่งที่ อ๋อ เบอร์รี่ can produce berry โอเคฮะ มันสามารถผลิตเบอร์รี่ได้ ถ้างั้น ให้เธอดูแลที่เนี่ยนะ โอเคได้เลย ฉันจะดูแลให้เอง โอ้เยี่ยมเลย ใช่ เธอชื่อว่า Serena ใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะ Serena Hooray เยี่ยมมากเลยครับคุณปู่ คุณขอบคุณค่ะ ฉันต้องสอนให้เธอเรียนรู้กับเรื่อง field นิดหน่อยแล้วก็นะ เพราะงั้นตามมันเนี่ยสิ ได้เลย เอาเบอร์รี่ใส่ลงไปใน soft soil นี้ซะ แล้วก็ดูว่าเจ้าดินเนี่ยมันจะต้องทำอะไร อ๋อ แล้วก็ดูว่าไอ้ดินที่เราใส่ลงไปจะเอาเป็นเบอร์รี่ชนิดไหน ให้เธอลองเอาเบอร์รี่มาใส่ดูสิ โอเคครับ ผมจะลองดูนะ ผมได้ Oran Berry มา ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ฉันคิดว่าบางทีเธอน่าจะลองเอาเบอร์รี่นี้ดูด้วย ลองไปใช้ดูดิ ฉันให้เธอนี้เลย โอเค เข้าใจละ ฉันได้เพกาเบอร์รี่ด้วย ผมก็ได้มาอีกละ ขอบคุณครับ If you find a berry for อ๋อ ถ้าเกิดเธอเจออันนี้แล้วก็ไอ้ที่แบบนี้แล้วก็ให้เธอสามารถปลูกต้นเบอร์รี่ได้ เมื่อเธอปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็สิ่งต่อไปคือการรดน้ำ ฉันจะให้สิ่งนี้ก็คือ บัวรดน้ำ ขอบคุณมากครับ เราเอาบัวรดน้ำมาแล้วนะฮะ โอเคฮะ เราจะเอาบัวรดน้ำมาลองทดสอบดูว่าเราจะทำฟาร์มเหมือนกับใน Harvest Moon ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ละ แต่ลองดูกันนะ อ้าว คุณสอนผมแค่นี้ผมก็จากไป เสียใจจัง ไม่เป็นไรนะ อ๋อ we live in the house of corner of the field โอเค เธอโบ้ยงานให้เรา แล้วเราก็ต้องทำงานแทนพวกมัน ไม่ค่อยยุติธรรมแต่ก็จะลองดูนะฮะ ผมจะลอง plant berry ดู ผมจะเอา ผมมี Oran Berry ผมจะปลูก Oran Berry นะฮะ โอเค แล้วผมก็จะรดน้ำ เหมือนกับทำฟาร์มใน Harvest Moon เลย ดูนั่นสิ บัวรดน้ำ เรียบร้อย ผมจะเพิ่มอีกนะ ผมจะปลูกอีก เอาปลูกอะไรดีนะ ผมจะปลูก Oran Berry เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เบอร์รี่เท่าไหร่นะ ผมจะลองปลูกดูแล้วกัน ปลูกไปเรื่อยๆนะฮะ น่าจะดี ปลูกให้ครบเลย แล้วเราค่อยมาทำการเก็บผลผลิตทีหลัง มา เราจะใส่ Oran Berry อีกนะฮะ ปลูกให้หมดทุกอย่างเลย ไม่ต้องกลัวนะฮะ เรื่องแค่นี้เนี่ยก็เราทำฟาร์มได้สบายอยู่แล้ว เด็กๆก็ควรจะทำตามนะฮะ อย่างเช่นเราควรจะแบบดูแลสุขภาพแล้วก็แวดสิ่ง ไม่ใช่สุขภาพขอโทษ ดูแลสิ่งแวดล้อมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ แล้วก็ แล้วใช่ แล้วก็ลองดูว่าเราจะช่วยโลกได้ยังไงบ้างนะฮะ นี่ผมพูดเรื่องอะไรเนี่ยให้ตายสิ ขอโทษทีนะ ผมรู้สึกว่าผมเว่นเวอร์มากเลย ที่ผมเสียงเป็นอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละ <laughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ก็แปลกดีนะ ผมพอเพลงนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมพูดช้าลงนิดนึง หรือเปล่า โอเค เราจะปลูกอย่างอื่นบ้าง ผมจะปลูกไปให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเกี่ยวผลผลิตทีเดียว เผื่อมันอาจจะแบบในภาคเก่าๆมันสามารถเก็บพวกบล็อกได้นะ เพราะผมจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะได้บล็อกเหมือนกับ Pokemon บล็อกอะที่ไว้เพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะฮะ ซึ่งไม่รู้มันมีเปล่าภาคนี้ หมดแล้วฮะ ผมจะใส่ เพกาเบอร์รี่นะฮะ เบอร์รี่ที่ทำให้ Pokemon ที่กินเข้าไปนั้นมีความสามารถในการแก้พิษได้นะฮะ ผมจะปลูกอันนี้ไว้สัก2อันแล้วกันเนาะ Yes sir โอเคฮะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปนะฮะ เรียบร้อยนะ เราจะสเก็ตไปทางขวานะฮะ แล้วปลูกอีกนิดนึง ผมจะปลูก ใจเย็นนะ Serena เธอต้องใจเย็น โอเค ผมจะปลูก เอาเป็นอันเดิมครับ เพราะมีอันเดียวนะ โอเค เยี่ยมมากเลยฮะ เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ Yes sir รดน้ำไปเลย เรียบร้อยแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปทางขวากันนะ โอเค ทางขวา นี่คือบ้านของไอ้ตาแก่เมื่อกี้นะฮะ เราจะเข้าไปดูแล้วเขามีอะไรกันบ้าง เฮ้ย คุณหนูคุณลุง โอ้ ยินดีต้อนรับคุณผู้หญิงตัวเล็ก <laughs> มีความขาดการดูแลเบอร์รี่หรือเปล่า ไม่มีค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วหนูล่ะว่าไงมั่ง เอล Serena อะไรเนี่ย composter อะไร มันคือเครื่องมือในการที่จะดูแลพืช ทุ่ง ไร่นะฮะ การเก็บเกี่ยวเบอร์รี่แล้วก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลย โอเค อะไรก็ช่างเถอะนะ <laughs> โอเคฮะ ผมจะลองไปดูว่าฟาร์มนี่มันก็ โห มันก็กว้างพอสมควรเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมค่อยๆเก็บเกี่ยวทีหลังแล้วกัน ผมจะลองไปดูต่อนะ ทางนี้แล้วกัน น่าจะเรา7โอ้ นั่นมัน Snorlax นี่ ซานี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ไม่นะ Snorlax ผมจะจับมัน น่ารักที่สุดเลย Snorlax หรือบ้านเราเรียกว่าคาปิกอนใช่ไหม แต่ผมก็รู้จักนะในชื่อทั้งสองอย่างว่า Snorlax หรือคาปิกอนนั่นเอง ดูนั่นสิ มันเป็น มันเหมือนกับภูเขาเลยใช่ไหม มันขวางทางถนน แย่จริง มาเถอะครับท่าน เราจะใช้ Pokemon ฟรุตปลุกมัน โอ้ เดี๋ยวก่อนสิ เธอคุณเรามีเหรอ ไม่ เราไม่ได้เอามาด้วย ฉันให้ยืมไปนะ โอ้ you could say it was taken by อ๋อ มีคุณจะบอกได้ว่าเป็นคนที่เอาไปคือเจ้าของสถานที่ในปราสาทนะ What ฮะ อะไรคือ Pokemon ฟลุตเหรอ อย่างง่ายๆก็คือว่า Pokemon ฟลุตนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะ wake up ก็คือปลุก Snorlax ขึ้นมาได้ แต่ว่าเจ้า Pokemon ฟลุตเนี่ย มันอยู่ที่ Perfume Palace โอ้งั้นเหรอ เราต้องไปเอาสินะ Come on Sunny ไปกันเถอะ ไปที่ Perfume Palace ที่เรา6กัน แล้วบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากที่นั่นด้วยเรื่อง Mega Evolution โอเค ไปกันเลยน้องสาว ฉันนำหน้าไปก่อนนะ เรา6ฉันมาแล้ว โอเคฮะ เราจะไปกันต่อ โอ้ มุมกล้องแปลกๆ คุยกันหน่อยสิ คุยกันหน่อย This Palace Lane นั้นเป็นสถาน different face ผมไม่เข้าใจ บางอันนึงคืองานที่ง่าย แล้วก็อีกอันนึงคือ I guess you find out about what the way back from palace โอเค ผมว่าผมเข้ามาในหญ้าสูงได้ไหม ผมเข้าไปในหญ้าสูงไม่ได้ฮะ ทำยังไงดี เสียใจจัง ผมอยากเข้าไปในหญ้าสูงอะ ทำไงเราถึงจะเข้าไปในหญ้าสูงได้ฮะ เสียใจจัง แล้วเขาก็จะท้าผมสู้นะฮะ เป็นเรื่องที่ง่ายมากฮะ เพียงแค่เราฆ่าพวกเขาให้ตายให้หมดก็จบสิ้นแล้ว อีป้าคนนี้มาจากไหนฮะเนี่ย ทำตัวกระแหล่นมากเลยให้ตายสิ มาสู้กันเลยปิกาจู ปิก้างั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะจัดการเธอเอง ไมเคิลแองเจโล จะดีเหรอ นั่นเป็น Pokemon สายฟ้านะ ไม่เป็นไรฮะ ผมจะกัดมันด้วยท่า Bite ง่ำง่ำง่ำ เจ็บเป้าล่ะ ไม่เจ็บเหรอ ฉันจะง่ำแกอีกทีนึง เอาเลย ไม่อย่าช็อตผม ผมเจ็บ เอาไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ ง่ำง่ำ เจ็บซะ เป็นไงล่ะ เจอท่าไม้ตายของปิกาจู เอ้ยไม่ใช่ ไมเคิลแองเจโลของฉัน น่าเศร้าจริง ฮ่าฮ่าฮ่า เย่เจ้าไก่ย่างเลเวล17แล้ว ได้ท่า Whirlwind ด้วยคืออะไรเนี่ย ไหนดูซิ Whirlwind นะฮะ เป็นท่าที่ทำให้เป่า Pokemon ตัวนั้นให้กลายกระจุยออกไป แล้วก็ drag out the wind the wild แล้วก็เอากำใช้แล้วก็ Pokemon ตัวจะหายไป มันจะดีเหรอ แล้วผมจะใช้กับอะไรอ่ะ ไม่เอาแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยได้สันทัดเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ผมจะผัดไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เราจะหยุดเรื่องนี้ไปก่อน เราจะไปกันต่อแทนนะฮะ เอาส่ง Pokemon ตัวต่อไปเลยคุณป้า มีอะไรโชว์มา ไม่เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนก็ได้ มาเลยบิกกี้ สู้เขา ผมว่าจอมันลายๆฮะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ โอ้ โทษที โอเคฮะ จอมันลายนิดนึงอะผมต้องปรับโฟกัสเอา โอเคครับได้แล้ว โอเคฮะ เราจะใช้ท่า Face Palm นะฮะ ตบหน้าตัวเองไม่ใช่ Force Palm ทีเดียวตายฮะ เจ๋งมากเลย เก่งมากเลยจ้ะบิกกี้ ฉันจะให้รางวัลเธอเป็น Smart Heart อร่อยมากเลย ไม่ได้โฆษณาเลยนะ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย <laughs> โอเคฮะ เราจะไม่เปลี่ยน Pokemon ฮะ เราจะทดสอบว่าบิกกี้เก่งแค่ไหนนะ <gasps> ไซดัก ผมชอบ Pokemon ตัวนี้ ผมอยากได้ไซดักมันน่ารักที่สุดเลย Cloud Nine What the heck is that? I'm gonna kill you with my quick attack. เยี่ยมไปเลย โอ้ไม่นะ อย่าพ่นน้ำสิ มันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดนะ โอเคฮะ เราจะต่อยท่ามันด้วยท่า Face Palm นั่นเอง Face Palm ไซดัก <laughs> ผมจำได้ ผมชอบตัวละครตัวนี้ เป็น Pokemon ที่น่ารักตัวหนึ่งนะฮะ เพียงแค่มันเอ๋อเหลือเป็น โอ้ย ผมขอโทษ ผมเตะโต๊ะกล้องเลื่อนเลย ไม่เป็นไรปะ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเค Tourist Hiroko จบสิ้นแล้วนะฮะ bye bye ขอบคุณสำหรับเงินรางวัล ผมจะไปกันต่อนะ ไปกันเลยเพื่อนๆ Let's go to the beach พรุ่งนี้เราจะ cast ดีกว่านี้นะ พอดีวันนี้ผมเสียงไม่มีจริงๆ ขอโทษจริงฮะ เอาล่ะมาสู้กันเลยคุณหนู อ้าวคุณป้าอีกแล้วเหรอ มาสู้กัน คุณป้าเอริโกะ ผมจะใช้ซิกซากูนงั้นเหรอ ผมได้ข่าวมาจากเพื่อนว่าซิกซากูนนั้นเป็น Pokemon ที่มีการใช้ Attack ได้อย่างรุนแรงมาก และสามารถเก็บของได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเอาซิกซากูนมาใส่ในปาร์ตี้ผมดูแล้วกันนะฮะ โอเค งั้นจะเริ่มจากการปล่อย Bubble ก่อนแล้วกัน Bubble เดี๋ยวนะ กล้องผมเป็นอะไรเนี่ย โอเค โทษทีครับผมพลาดเอง ขอโทษนะ โอเค เราจะใช้ท่า Bite นะฮะ กัดมันเลยน้องสาว Yes sir นายทำอะไรกับฉันน่ะ โอ้ไม่นะ นายทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดอ่ะ ให้ตายสิ ฉันกัดแกซะเลยนี่เนี่ย งำงำงำเยี่ยมครับ เลเวล 12 ยัง โอ้ เลเวล 14 แล้ว บานาน่า กลายร่างสักทีสิให้ตายสิ เอ้ย มันจะใช้ตัวที่ผมใช้อยู่ เอาบานาน่ามาสู้ซิเพื่อความเจ๋ง บานาน่าสู้เขา นายเป็น Pokemon พลังจิตเหมือนกัน นายน่าจะสู้ได้นะ มาลองปะทะฝีมือกันหน่อยเร็ว มาไหม มาเลยมาสู้กัน ฉันเลเวลเยอะกว่านาย ฉันจะใช้ท่านี้เลย Confusion สับสน สับสน มึนงง <laughs> เอาไม่นะ อย่าทำอย่างนั้นสิ ใช้ Confusion ไปเลย เยี่ยมมาก ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายสิ ฉันไม่ยอม โอ้ มัน confuse ไปแล้วฮะ มันเริ่มสับสนในชีวิตแล้ว ตีตัวเองสิเพื่อน โอ้ไม่นะ นายไม่ยอม นายทำไมทำอย่างเงี้ยเนี่ย ฉันเสียใจอ่ะ โอเค ฉันจะทำอีกทีกับนาย ตายซะ เยี่ยมไปเลย สุดท้ายเราก็ชนะแล้วฮะ เยี่ยมมากเลย ผมได้เลเวลน้อยเกินไปอ่ะ โอเค ผมเปลี่ยนก็ได้ ผมจะใช้ตัวอะไรดีฮะ ผมจะใช้เจ้า Fry Chicken มั่งไม่ได้ใช้นานแล้วไหนดูสิ มาสู้กันเลย Fry Chicken มาเลย ฉันจะสู้ด้วยพลังของฉัน อ๋อ ผมเกลียดไอ้ตัวเกาปิ้งอ่ะ มันน่าเกลียดอ่ะ ใช้ท่าไม้ตายของผมเลย Gust Attack ไม่เข้าเลยฮะ เบาจัง โอ้มาใช้ท่าที่ผมจะหลับภายในไม่กี่นาที เพราะงั้นผมต้องเปลี่ยน Pokemon ผมจำได้ฮะ งั้นผมใช้ Quackling แล้วกัน สู้เขา Farfetch มาเลย ผมจะใช้ อ๋อ นายอย่าหาวใส่ฉันสิ เดี๋ยวฉันก็ง่วงตามหรอกให้ตายสิ โอเคฮะ ผมจะใช้ท่า Aerial Ace แล้วกัน มันจะได้ตายทีเดียวเลย Aerial Ace พลังรุนแรงเหลือเกิน Farfetch สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะกล้องผมใกล้แบตจะหมดแล้วให้ตายสิ แต่วันนี้เราจะได้ part เดียวแน่เลย เสียใจจัง ขออีกนิดนึงนะฮะ ถ้ากล้องผมตัดไปต้องขออภัยนะ ผมจะพยายามนะครับ ตัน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  เย้ ผมถึงที่นี่แล้ว ที่นี่คืออะไรเอ่ย ที่นี่เป็นปราสาทนะฮะ คุยกันหน่อยได้ไหมคุณหนู เฮ้ เทรนเนอร์ ที่นี่คือที่อยู่ young lady อ๋อ ออรันเวลี่เหรอ ขอบคุณมากครับ ผมชอบของฟรีอยู่แล้ว ดีมากเลย พอแล้วผมคุยกับคุณมากเกินไปแล้วไม่เอา พอ สไลด์ไปทางนี้นะฮะ ฮะ ไอ้ตึกเก่าๆนี่แล้วก็มีความสำคัญมาก อย่างนั้นเหรอ มากกว่าผู้คนอย่างนั้นเหรอ ฮะ ให้ตายสิ สเก็ตมาทางนี้สิ นี่คืออะไรฮะ ผมถ่ายรูปได้เหรอ Allow the photo spot. This thing board indicate the photo spot. You can call Phil and photo guy over here and he will take a photo of you. Okay. Yes ฉันอยากถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อยสิ Take a photo. มาถ่ายรูปกัน ซูมหน่อย ซูมหน่อย เดี๋ยวนะ เธอต้องปรับโฟกัสนะ เดี๋ยวสิ โอเค ขออนุญาตต้องใช้นิ้วนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวผมมีปากกาดีกว่า โทษที โอเค โฟกัสนี่ห่วยแตกมากเลยอะ นาย โฟกัสไม่ได้ด้วยอะ ถ่ายเลยแล้วกัน yes ขอบคุณมากครับ ผมได้รูปแล้ว เพื่ออะไรฮะ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว โอเคก็ได้ ไม่ดีกว่า ถ้าเสียเงินฉันไม่เอา ฉันเดินเองได้ Hello <coughs> ฉันอยากรู้จังว่าที่นี่ใช้เงินเท่าไหร่ในการสร้างกันนะ ฉันอยากจะรู้ว่าที่นี่เป็นสถานที่เป็นปราสาทแบบไหนกัน พระราชวังแบบไหนกัน โอ้ cutscene เอ๊ะ โอ้ไม่นะ ค่าเข้าทั้งหมด 1,000 เหรอ โหยแพงจัง ให้ตายสิ โอ้ให้ตายสิแพงมากเลย Yes this is how it is to get richer โอเค จ่ายฉันเลยทีหนู โอเค ขอบคุณครับ เราเข้าไปแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะ pause กันไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคราว part หน้าเราจะมาสำรวจกันว่าปราสาทแห่งนี้มีอะไรกันมั่งนะ โอเค ยุ้ยมันเข้า cutscene ไปก่อน <laughs> โอเค โอเคฮะ เราจะ pause กันไว้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังกันมาก ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย